อยากเปลี่ยนประตูใหม่ แต่อยากใช้วงกบเดิม สามารถทำได้หรือไม่ จะมีปัญหาเวลาติดตั้งหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันครับ ปัญหาแรกคือซื้อประตูมาใหม่ เพื่อที่จะติดตั้งกับวงกบเดิมที่มีอยู่แล้วครับ แต่ไม่สามารถปิดประตูได้ เพราะว่าประตูเกินขอบออกมา เช็คบานพับแล้วก็ติดตั้งถูกต้อง ปัญหานี้เกิดจากอะไร วิธีการตรวจสอบก็คือเราจะวัดความสูงและความกว้างของทั้งประตูและวงกบเดิม วิธีการวัดความกว้างครับ เราจะวัด 3 จุด ส่วนความสูงครับ เราจะวัด 2 จุด คือด้านซ้ายและด้านขวาของทั้งประตูและวงกบครับ ถ้ามีการตรวจสอบแล้วว่าช่องมีขนาดไม่ได้ตามมาตรฐานนี้ 70 200 80 200 หรือ 90 200 นะครับ หมายความว่าจะไม่สามารถติดตั้งประตูไซส์มาตรฐานได้นั่นเองครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับวงกบที่ติดตั้งแบบเปียกครับ ติดตั้งแบบเปียกคืออะไร วงกบติดตั้งแบบเปียก การติดตั้งวงกบก่อนที่จะก่อผนังปูนด้านข้างครับ ให้เนื้อปูนกับวงกบติดกันเพื่อความแข็งแรงนั่นเอง แต่ติดตั้งแบบนี้จะเป็นวิธีที่ต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างสูง ไม่อย่างนั้นจะทำให้วงกบเกิดการเบี้ยวได้นั่นเองครับ
วิธีแก้ไขจะมีอยู่ 2 วิธีคือ หรือเอาวงกบเดิมออกมา แล้วนำวงกบใหม่ติดตั้งให้ได้ขนาดที่ถูกต้อง หรือสำหรับใครที่ไม่ต้องการรื้อวงกบเดิม วิธีแก้ไขก็คือต้องปรับไซส์ขนาดประตูใหม่ แต่วิธีนี้ก็จะสามารถทำได้กับประตูบางประเภทเท่านั้น เช่น ประตูไม้ หากใครไม่อยากที่จะต้องแก้ไขหน้างานให้วุ่นวายภายหลัง ควรตรวจเช็คขนาดช่องประตูให้ถูกต้องก่อนสั่งซื้อประตูบานใหม่ ไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้ครับ
แม้การซ่อมแซมส่วนต่างๆในบ้านอย่างประตูหน้าต่างหรืออุปกรณ์เล็กๆ จะดูเหมือนเป็นเรื่องยากและไกลตัว แต่การรู้ไว้บ้างก็ไม่เสียหายครับ เพราะสุดท้ายแล้วบ้านคือที่ที่เราอยู่เองครับ การดูแลมันก็เหมือนดูแลตัวเองเช่นกัน